สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับมาพูดคุยและวิเคราะห์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้วันพุธนะครับ30พฤศจิกายนนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งวันที่จะได้รู้ว่าทีมไหนจะเข้ารอบบ้างนะครับเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยก็รู้ไปแล้ว4ทีมนะครับที่เข้ารอบสุดท้ายก็แทบจะไม่พลิกโผอะไรนะครับผมก็ตามที่ผมบอกไปมีแค่อิหร่านที่แพ้ต่อสหรัฐไปนะครับที่เหลือก็คล้ายๆเลยครับก็คือเซเนกัลดูดีกว่านะครับแล้วก็ เนเธอร์แลนด์กับอังกฤษก็มาตามเป้าหมายนะครับก็ตามสูตรเลยไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะวันนี้ครับมีอีก2กลุ่มคือกลุ่ม C กลุ่ม D ซึ่งกลุ่ม D แข่งก่อน กลุ่ม D เนี่ยแข่งตอน 4 ทุ่มแล้วก็กลุ่ม C แต่ตอนตี 2นะครับกลุ่ม D ก่อนแล้วกันนะครับกลุ่ม D เนี่ยก็จะมีเป็นคือเป็นกลุ่มของฝรั่งเศสเขาอะก็จะเป็นฝรั่งเศสตูนิเซียนะครับแล้วก็ อีกคู่ก็คือเป็นเดนมาร์กนะครับคือค่อนข้างน่าสนใจกับกลุ่มนี้เพราะว่าเอาตามตรงก็คือ มันยังไม่ชัวร์กันนะครับเดนมาร์กก็เจอออสเตรเลียคือทุกทีมยังมีโอกาสเข้ารอบอยู่ยกเว้นฝรั่งเศสที่ลอยลำไปแล้วก็เหลือแค่การเข้าเป็นอันดับที่2แล้วกันเนาะซึ่ง ตูนิเซียหนักหน่อยคือการชนะฝรั่งเศสให้ได้ก่อนแล้วก็มาลุ้นคู่หนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นงานที่ยากที่สุดเลยส่วนออสเตรเลีย กับเดนมาร์กนี่ก็อยู่ใน ช่วงเวลาที่คล้ายๆกันนะครับอยู่ใน สถานการณ์ที่ใกล้เคียงกันเอาคู่ฝรั่งเศสก่อนว่าฝรั่งเศสน่าจะ rotation เยอะนะครับแต่ก็จะให้ผู้เล่นที่ทำประตูได้เยอะอย่างเช่น คิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยลงเพราะว่าจะได้แบบ สร้างสถิติไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พวกตัวหลักอย่างกริสมันก็น่าจะยังลงอยู่นะครับ อาจจะมีปรับบ้างเกมรับนิดหน่อยเอาวาราไปพักแล้วก็ใช้ที่มีอยู่ ดาโยอูปาเมกาโน่อะไรเงี้ยก็น่าจะได้ลงบ้างนะครับแต่แค่ตัวที่แบบว่ายิงประตูต่อเนื่องมาอย่างเช่นเอ็มบัปเป้เนี่ยควรจะได้ลงนะครับส่วนตูนิเซียก็ตามเนื้อผ้าครับเท่าที่มีอยู่นะครับมีแค่นั้นแหละนะครับผมว่าฝรั่งเศสยังคงร้อนแรงคิดว่าจะเป็นทีมแรกที่จะเก็บ3แต้มเต็มได้ทั้ง3เกมนะครับผมเชียร์ฝรั่งเศสขาดใจเลยส่วนอีกคู่นึงครับเป็น ออสเตรเลียนะครับเจอเดนมาร์กเดนมาร์กคือจับเลยครับกับเกมที่2ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้แบบ สบายใจได้กับการแข่งขันในแมตช์นี้เจอออสเตรเลียที่ถือว่าแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับด้วยชื่อชั้นเนี่ยออสเตรเลียเป็นรองนะครับแต่ผมว่าอารอนมอยก็ถือว่าน่าสนใจ รวมถึง <coughs> นักเตะเกมรุกก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับก็ถือว่าน่าดูเหมือนกันส่วนเดนมาร์กครับเดนมาร์กก็นับว่า ใช้ได้อยู่นะครับนักเตะเกมรุกก็ถือว่า เริ่มจะจูนได้บ้างแล้วนะครับแต่คือผมไม่ค่อยชอบเกมที่แล้วเพราะว่าถอยเอริกเซนไปได้เป็นตัวกลางทำให้การสร้างสรรค์เกมมันหายไปคิดว่าเกมนี้อาจจะได้เห็นเอริกเซนขึ้นมาเป็นตัว playmaker มากขึ้น ส่วนอื่นๆก็ฮอยเบียดเหมือนเดิมนะครับคริสเตนเซนก็ยังคงอยู่เกมรุกเนี่ยก็ต้องดูว่าจะจัดแบบไหนนะครับในการ ใช้ ศูนย์หน้าคอร์เนลิอุสเนี่ยเหมือนจะคมแต่ก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่จะได้ลงต่อไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง เกมนี้ผมว่าออกเสมอกันว่ะออกเสมอกันเนี่ยมันก็จะไม่เป็นผลดีกับเดนมาร์กเท่าไหร่นะครับผมว่างานนี้ผมเชียร์เสมอกันแล้วกันเนาะคู่นี้ดูยากว่ะผมว่าผมเชียร์เสมอกันถ้าเกิดแนะนำว่าถ้าต้องเลือกคู่ดูคู่ฝรั่งเศสยิงถล่มทลายดีกว่าครับมันกว่านะครับครับผมส่วนอีกคู่ครับเป็นอีกกลุ่มครับเป็นกลุ่ม C ซึ่งเตะกันในตี 2นะครับก็จะมีซาอุดิอาระเบียเจอเม็กซิโกครับแล้วก็อาร์เจนตินาเจอโปแลนด์เอาคู่อาร์เจนก่อนนะครับอาร์เจนเนี่ยปรับแน่ๆครับเพราะว่าเตะบาดเจ็บก็มี ไอ้แบ็คอะเจ็บอะแบ็คเจ็บคนหนึ่งอะไม่รู้ว่ายังไงแต่คิดว่าก็คงจะลงไม่ได้ ส่วนอื่นๆก็คงจะ เหมือนเดิมนะครับเมสซี่ ลาตาโรมาติเนสนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นไอ้เจ้า อังเคิลดิมาเรียน่าจะได้ลงอยู่นะครับส่วนกองกลางก็น่าสนใจครับถือว่าลองดูว่าจะปรับขนาดไหนปาเรเดสเดี๋ยวเกมแรกไม่ค่อยดีเลยจะปรับไหมยังไงก็เดี๋ยวว่าอีกทีนึงครับส่วนทางฝั่งโปแลนด์ครับก็มียืนพื้นหลักคือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับก็ยิงประตูได้แล้วด้วยก็อาจจะมีความมั่นใจมากขึ้นกับการเล่นเกมต่อไปผมว่าเกมนี้ผมเชียร์อาร์เจนตินานะผมยังเชื่อว่าอาร์เจนจะเข้ารอบได้แม้ว่าสถานการณ์จะค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงหน่อยแต่ผมยังเชื่อว่าอาร์เจนจะเข้ารอบนะครับเมสซี่ยังมีลุ้นต่อ เดวิดีอาจจะเป็นทีมหนึ่งทีมที่ เป็นแชมป์โลกก็ได้แต่แพ้เกมแรกก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับอีกคู่เป็นไอ้เจ้าซาอุดิอาระเบียกับเม็กซิโกนะครับเม็กซิโกเนี่ย ดาวดังเยอะจริงครับแต่มันมาจากคนละฝั่งคนละฝ่ายคนละทีมคนละลีกอะไรเงี้ยมันจูนกันยากเหลือเกินแต่คิดว่าน่าจะดีขึ้นในเกมนี้นะครับก็ดูแล้วครับลาโอคิมิเนสน่าจะมีบทบาทมากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับส่วนคนอื่นครับก็น่าสนใจอยู่ครับก็ดูงานนี้ก็ถือว่าตัวเม็กซิโกเนี่ยจำเป็นต้องใส่ตัวเต็มๆลงเล่นแล้วไม่งั้นเดี๋ยวไม่ชนะครับส่วนซาอุดิอาระเบียครับดอซารี่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็แนวรุกอย่างอัลเซรีก็ลงสนามแน่นอนเพราะว่าเป็นตัวหลักที่ขาดไม่ได้เกมนี้ผมก็ยังคงเชียร์เม็กซิโกครับแม้ว่าซาอุดิอาระเบียดูดีก็จริงครับแล้วก็มีโอกาสเข้ารอบมากกว่าเพื่อนเลยแต่ผมยังเชื่อว่าเม็กซิโกดูดีกว่าแข็งแกร่งกว่าแล้วก็มีอะไรมากกว่าแม้ว่าพวกเขาจะ แพ้มาในเกมที่ผ่านมากับอาร์เจนนะครับแล้วก็เกมแรกก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่างานนี้ผมเชียร์ เม็กซิโกแม้ว่าจะ แรงบันดาลใจอาจจะแตกต่างกับซาอุดิอาระเบียที่ดูมีมากกว่าผมเชียร์ เม็กซิโกแถม ผมคิดติดข้ามช็อตไปถึงเรื่องการเมืองนิดหน่อยด้วยครับของซาอุดิอาระเบียกับกาตาร์ที่ มันจึ๊กๆกันนิดหนึ่งนะผมว่าไม่แน่นะอาจจะมี ลมปราณภายนอกเกิดขึ้นก็ได้ผมเชียร์เม็กซิโกครับประมาณนี้ครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับส่องไกลสตอรี่นะครับช่วงนี้ก็มีอัปเดตด้วยเป็นคลิป เรื่องของนักฟุตบอลนะครับก็ติดตามกันได้เรื่องราวที่น่าสนใจมีมากมายก็ฝากติดตามที่ส่องไกลสตอรี่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะฮะก็เหมือนเดิมครับปลาเต็มๆจัดเต็มนะฮะก็วันนี้มาประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดต่อนะครับในกลุ่ม EA ไข่กับกลุ่ม F ก็เดี๋ยวมาว่าต่อพรุ่งนี้สวัสดีครับ